อาริยา เมตายา สู่การเป็นอาริยา เมตายา เล่มหนึ่ง บทที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ บทที่ยี่สิบสาม การเดินทาง ภารกิจของคุณตอนนี้คือต้องเดินทางไปพบกับรูปธรรมชั้นสูง ซึ่งจากที่นี่จะต้องใช้เวลาเดินทางไปอีกสามวัน เป็นอย่างน้อย ที่จริงผมประเมินว่าผมจะต้องใช้เวลาในการบอกเล่าทุกอย่างเกี่ยวกับที่นี่ให้คุณเข้าใจอีกสักวัน สองวัน และผิดคาดมากๆ คุณใช้เวลาแค่วันเดียว ดังนั้นวันนี้คุณน่าจะออกทาง ออกเดินทางได้แล้ว มีนอธิบายภารกิจของผมฟัง ผมต้องเดินทางไปทางไหน ไปอย่างไร ไปกับใคร ผมถาม ไปคนเดียว โดยมุ่งหน้าไปในทางทิศเหนือครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เส้นทางที่ใช้เดินนั้นเป็นเส้นทางที่ชัดเจนอยู่ รับรองว่าคุณไม่หลงแน่นอน อ๋อ ผมต้องเดินทางไปในป่าคนเดียวตั้งสามวัน ผมรู้สึกกลัวนะครับ ถึงแม้คุณจะบอกว่าไม่มีไม่หลงแน่นอน ผมก็ยังรู้สึกกลัวอยู่ดี คุณไม่ต้องกลัวใดๆทั้งสิ้น คุณมาที่นี่ได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สิ่งที่นำพาคุณมาที่นี่ เขาได้เตรียมทุกอย่างไว้สำหรับคุณแล้ว ถึงแม้ว่ามีนจะรับประกันว่าทุกอย่างจะเรียบร้อย แต่ก็ไม่ได้ทำให้ผมลดความวิตกกังวลลงแม้แต่น้อย การไปกินไปนอนในป่าคนเดียว อุปกรณ์ยังชีพก็ไม่มี มีแค่กระติกน้ำกับเป้ใบเดียว ไหนจะสัตว์ป่า เสือ สิงห์ งู แมลงมีพิษ และอะไรต่อมิอะไรอีกมากมาย แล้วคุณมียานพาหนะที่ใช้เดินทางไหมครับ ผมบ่ายเบี่ยง ที่โลกของเรามียานพาหนะที่ใช้นำคนจากที่หนึ่งสู่อีกที่หนึ่งเพียงอย่างเดียวคือยานบิน แต่เราจะใช้ในกรณีที่เดินทางไกลเท่านั้น ยานพาหนะอื่นๆก็มี เช่น เกวียน รถลาก เราก็จะมีไว้สำหรับขนสิ่งของ เราไม่มีไว้สำหรับเดินทางครับ มีนตอบ ยานบิน พวกคุณมียานบินด้วยหรือ ผมถามด้วยความแปลกใจ มีครับ เขาตอบ แล้วทำไมไม่เอามาใช้ในการเดินทางในชีวิตประจำวันล่ะครับ เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อย ผมถาม ประการแรก ยานบินเหล่านี้มีไว้สำหรับทำภารกิจที่สำคัญที่จะต้องเดินทางไกลๆมากๆ คือต้องไกลขนาดข้ามดวงดาวเท่านั้นครับ ประการที่สอง พวกเราทุกคนไม่จำเป็นต้องเดินทางไปไหน ถ้าจะต้องไปก็ไม่ต้องรีบร้อน ทุกคนจะมีหน้าที่ทำงานประจำเขตที่ตนเองรับผิดชอบเท่านั้น เทคโนโลยีของพวกคุณก้าวล้ำถึงขนาดเดินทางข้ามดวงดาวกันแล้วหรือครับ ผมสงสัย ถ้าเปรียบเทียบความก้าวหน้าของเรากับโลกของคุณ ผมว่าเราก้าวหน้ามากกว่าครับ เราจะสามารถเคลื่อนที่ไปไหนก็ได้ในอัตราความเร็วที่สุดเท่าที่รูปธรรมกายภาพและเคลื่อนที่ได้ ความก้าวหน้านี้เทียบไม่ได้เลยสำหรับเทคโนโลยีของคุณที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบัน มีนอธิบาย ผมก็แปลกใจอยู่ดีแหละครับว่าทำไมไม่เอามาใช้ในชีวิตประจำวัน ผมถามเรื่องนี้มีความแตกต่างด้านระบบการคิดของคนในสังคมโลกของคุณกับสังคมโลกของผมอยู่มากพอสมควร การสร้างสรรค์วัฒนกรรมต่างๆที่อยู่บนโลกของคุณ โดยมากไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่จะตามมาแบบรอบด้าน เพราะคุณแค่คิดว่ามันได้ตอบสนองความต้องการของคุณเท่านั้น แต่ในพื้นฐานระบบคิดของสังคมโลกผมนั่นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การจะสร้างอะไรสักอย่างขึ้นมา เราต้องคิดให้รอบด้านมากที่สุดว่ามันจะไปสร้างผลกระทบกับสิ่งอื่นด้วยหรือไม่ เอาล่ะ อีกหน่อยคุณจะรู้เองว่าอะไรเป็นอะไร มีนอธิบาย เราทั้งสามเดินไปคุยไปไม่นานก็กลับมาถึงบ้าน ผมเห็นนาภาเดินแยกตัวเข้าไปหยิบของบางอย่างใส่ในห่อผ้ามาให้ผมห่อหนึ่ง นี่ค่ะอาหารกลางวัน จริงๆเราไม่ต้องพกอาหารไปก็ได้ เพราะตลอดทางคุณสามารถทานผลไม้ที่อยู่ในป่าได้ทุกอย่างอยู่แล้ว เธอพูด ผมมีเป้และก็ขวดน้ำดื่มด้วยครับ ผมนึกถึงเป้ของผม ไม่ต้องเอาไปเยอะก็ได้ค่ะ คุณสามารถดื่มน้ำได้จากทุกๆลำธารเช่นกัน มันสะอาดมากพอ คงได้เวลาที่เราต้องจากกันแล้ว ผมยินดีที่ได้รู้จักนะครับ มีนพูดขึ้นขณะกำลังเดินมาหาผม เช่นเดียวกัน เช่นกันครับ คุณช่วยอวยพรให้ผมด้วยไหมครับ ผมรู้สึกกลัวอย่างบอกไม่ถูก ผมพูด ผมไม่มีคำอวยพรหรอกครับ เพราะการอวยพรจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราคาดการณ์ไม่ได้ว่าจะมีเรื่องร้ายๆกับคุณหรือไม่ แต่นี่ผมรู้ทั้งรู้ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอน ฉะนั้นผมจึงไม่จำเป็นต้องอวยพร มีนพูด จากนั้นผมจึงรามีนและนาภา มุ่งหน้าไปทางทิศเหนือตามที่เขาบอก นี่เป็นการเดินทางครั้งแรกของผมบนโลกคู่ขนาน ผมหันกลับไปมองเขาทั้งคู่ที่ยืนโบกมือลาผมอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าผมจะเดินห่างออกมาไกลมากแล้วก็ตาม การเดินทางของผมเริ่มต้นขึ้นด้วยความวิตกกังวลต่างๆนานา แต่ด้วยทัศนียภาพที่น่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ จึงทำให้ผมนั้นลืมความกลัวไปเลยชั่วขณะ ความงดงามของภูมิประเทศที่นี่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนดังกำลังท่องเที่ยวในโลกของเทพนิยายแฟนตาซีในหนังสือฮอลลีวูด ผมมองไปทางไหนก็มีแต่สิ่งของที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ ทุ่งหญ้า ลำธาร ก้อนหิน ดอกไม้ พืชพันธุ์ ท้องฟ้า ก้อนเมฆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความหลากหลายของสัตว์ป่า สัตว์ป่าที่นี่มีจำนวนมากมาย เหลือคณานับ บางตัวดูเหมือนจะเป็นสัตว์ในเทพนิยายปรัมปรา เช่นตัวที่เพิ่งวิ่งผ่านมาต่อหน้าผมนั้น ผมรู้จักมันในชื่อว่านิคอม ผมตกใจมากที่ได้เห็นมัน ผมแทบไม่เชื่อสายตาว่ามันจะมีอยู่จริงๆ ตลอดเวลาที่ผมคิดว่ามันจะเป็นแค่จินตนาการของศิลปินที่สร้างขึ้นมาเท่านั้น แต่เมื่อผมได้เห็นตัวจริง มันกลับไม่เหมือนที่ผมเคยรู้จักเลย มีอย่างเดียวที่ทำให้ผมรู้ว่ามันเป็นม้ายูนิคอร์น ก็คือ อ่า เขาแหลมๆนะผม ที่ขึ้นอยู่หน้าผากเท่านั้นนะผม อันดับแรกคือมีตัวใหญ่มาก ถ้ามัน ถ้าเอาม้าแข่งที่กำยำที่สุดบนโลกของเรามาเปรียบเทียบกับยูคอร์น ม้าแข่งตัวนั้นจะดูเป็นม้าแคระไปเลย ผมรู้สึกว่ามันน่าจะตัวใหญ่กว่าม้าปกติถึงเกือบหนึ่งเท่าตัว ถึงแม้จะเป็นตัวใหญ่ แต่การเคลื่อนไหวของมันกลับคล่องแคล่วว่องไวมาก มันมีขนยาวที่แผงคอและหน้าผากตรงบริเวณที่เขาของมันโผล่ขึ้นมา นอกจากนั้นก็ยังมีขนที่บริเวณปลายขาอีก ขนยาวปกคลุมกีบเท้าเหมือนว่ามันใส่กางเกงขาบาน เวลาที่มันวิ่งจึงดูพลิ้วไหวสวยงามมากๆ ผมเดินไปเรื่อยๆ ผ่านภูเขาลูกหนึ่งลูกเล่า และก็เป็นอย่างที่มีนเคยบอกไว้คือ ภูมิประเทศของโลกนี้ไม่มีส่วนไหนที่เป็นรอยแยก รอยหัก รอยยุบ หรือดันตัวขึ้นของแผ่นเปลือกโลก ลักษณะภูมิประเทศถึงแม้จะเป็นเทือกเขาสลับซับซ้อน แต่การ เอ่อ คายคลื่น คล้ายๆคลื่นกับสูงๆต่ำๆ สลับไปมาเท่านั้น จึงทำให้การเดินทางไม่ยากลำบากมากเท่าไหร่นัก ถ้าจะให้นิยามป่านี้ ป่าที่นี่ว่าเป็นอะไร ผมอยากจะเรียกว่ามันว่าเป็นสวนซะมากกว่า เพราะในความหมายของป่าตามที่ผมเคยรู้จัก มันจะต้องเป็นเอ่อรกรังไม่ระเบียบเป็นระเบียบเรียบร้อย แต่ป่าที่นี่เหมือนกับมีคนดูแลเป็นอย่างดี อาจจะไม่ใช่แค่ดูแลอย่างเดียว ผมว่าเหมือนกับมีการออกแบบจัดวางทุกสิ่งไว้อย่างตั้งใจตั้งแต่แรกด้วยซ้ำ ภูมิประเทศแบบนี้ทำให้ผมนึกถึงภาพในตำนานโบราณที่มักจะกล่าวถึงป่าที่มีลักษณะเหมือนสวน ผมว่าคนโบราณคงเคยเห็นภาพทำนองนี้มานานแน่ๆ ผมเดินมาได้ครึ่งวันแล้ว เวลานี้น่าจะเป็นเวลาสักบ่ายโมง ท้องฟ้าดูส่งสัญญาณว่าถึงเวลาอาหารแล้ว ทีแรกคิดว่าจะเอาอาหารที่นาพาเตรียมไว้ออกมากิน แต่อดใจก็คิดว่า หรือจะลองกินผลไม้ข้างทางดู เพราะตลอดทางที่ผ่านมา ผมเห็นผลไม้มากมายหลากหลายชนิด ทั้งที่เคยเห็นและไม่เคยเห็น แต่ทั้งหมดล้วนมีสีสันและรูปร่างหน้าตาน่ากินทั้งสิ้น ผมจึงตัดสินใจไปยังต้นไม้ ดูแล้วน่าจะปลอดภัยที่สุด นั่นคือต้นแอปเปิล มันเป็นต้นไม้ที่ใบใหญ่ เขียวเข้ม มีผลสีแดงสดออกอยู่เต็มต้น ผมเอื้อมไปเก็บมาลูกหนึ่ง ลักษณะของมันดูเป็นแอปเปิลเหมือนทั่วไปทั่วๆไป แต่ผลของมันนั้นใหญ่มากๆ ผมขอสารภาพว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ได้เห็นต้นแอปเปิลจริงๆ และเมื่อกัดเข้าไปคำแรก ผมรู้สึกได้ทันทีว่าความแตกต่างมันมีรสชาติที่หวานจัด กลิ่นแอปเปิลหอมแรงเนื้อกรอบ และใกล้ๆกับต้นแอปเปิลต้นนี้ก็มีพุ่มไม้สูง ท่วมหัวอยู่หนึ่งพุ่ม ภายใต้พุ่มปรากฏต้นปรากฏเป็นผลไม้ที่มีรูปร่างทรงรีรี ผลใหญ่ประมาณไข่ไก่ สีเขียวบ้าง ชมพูบ้าง ม่วงเข้มๆบ้าง มีผิวเรียบมันและมีเนื้อใส คล้ายองุ่น แต่มันไม่ได้ออกเป็นพวง มันออกเป็นผลเดียวๆ อันนี้ยอมรับว่าไม่รู้จัก แต่คิดว่าน่าจะกินได้แน่นอน เมื่อลองชิมดูก็รู้ได้ทันทีว่าจะต้องเป็นตระกูลเดียวกับองุ่น เพราะรสชาติเหมือนกัน หลังจากนั้นผมก็ทดลองกินผลไม้อีกหลายสิบชนิดจนอิ่ม การเดินทางของผมเป็นไปแบบเรื่อยๆ ไม่รู้จุดหมายปลายทาง ไม่รู้เลยว่าวันนี้จะไปถึงไหน ไปนอนที่ไหน คิดๆดูแล้วก็รู้สึกหวั่นๆใจอยู่เหมือนกันที่ต้องเดินทางในป่าคนเดียวแบบนี้ ผมเดินและเดินจนพระอาทิตย์เริ่ม เอ่อ ค่อยๆต่ำลง ต่ำลงทุกที ผมเริ่มรู้สึกว่าอาจจะต้องมองหาที่สำหรับใช้เป็นที่นอนพักค้างแรมคืนนี้ได้แล้ว แต่เท้ามันก็ยังไม่ยอมหยุดเดิน ความคิดบอกผมว่าข้างหน้าน่าจะมีที่เหมาะสำหรับการเดินทางพักยาวมากกว่านี้ ผมจึงเดินไปเรื่อยๆ บทที่ ยี่สิบสี่ นะครับผม เพื่อนโลกเก่า ท้องฟ้าขณะที่เป็นสีครามอมม่วง เสียงสรรพสัตว์ร้องดังเซ็นแซ่ไปทั่วทั้งพื้นป่า ทำให้ผมรู้สึกหดหู่ใจอย่างบอกไม่ถูก พวกมันคงกำลังมองหาที่เหมาะๆกำลังการนอนในค่ำคืนนี้ ซึ่งก็คงไม่ต่างจากผมสักเท่าไหร่ จะผิดกันแค่พวกมันไม่รู้ว่ามันจะนอนที่ไหน ส่วนผมนั้นไม่รู้เลย และแล้วผมจึงตัดสินใจว่าคงจะต้องหาสถานที่สำหรับการพักแรมในค่ำคืนนี้ได้แล้ว เพราะท้องฟ้าใกล้จะมืดเต็มที่ ผมมองไปข้างหน้าทางด้านหนึ่งมีต้นไม้ขนาดใหญ่ขึ้นอยู่กับริมธาร จึงลองเดินเข้าไปสำรวจดู ใต้ต้นไม้ก็มีพื้นดินแห้งๆ และราบเรียบพอจะ เอ่อ พอสมควรนะครับผม ที่ด้านข้างถัดไปก็เป็นริมน้ำธารเล็กๆ กว้างประมาณแค่คนกระโดดข้ามไปอยู่ ถัดจากลำธารก็เป็นทุ่งหญ้าโล่งกว้างมองเห็นเนินหญ้าน้อยใหญ่สลับกันไปมา ผมควักน้ำที่ลำธารขึ้นมาล้างหน้า พร้อมกับกรอกน้ำกรอกใส่ขวดน้ำที่ตอนนั้นไม่มีน้ำเหลือเลยจนเต็ม ผมนั่งลงและเอนหลังพิงต้นไม้ต้นใหญ่ต้นนั้น เวลาผ่านไปสักพัก ตอนนี้พระอาทิตย์ละ ลาลับขอบฟ้าไปนานแล้ว นอกจากจะท้องฟ้าของโลกนี้ไม่ถึงกับมืดมาก ผมยังเห็นทุกอย่างได้ชัดเจน ขณะที่นั่งคิดทบทวนอะไรต่อมิอะไรนั้น ผมก็ได้ยินเสียงย่ำบนใบไม้ เห็นมุ่งหน้ามายังผม ถึงตรงนี้ได้สมอง ผมคิดในด้านแย่ขึ้นมาทันที ผมลุกขึ้นนั่งชันเข่าในท่าเตรียมพร้อม ถึงแม้มีนจะบอกว่า บอกผมมาตลอดว่าไม่มีอะไรต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น แต่หัวใจผมก็เต้นแรง ดวงตาเปิดกว้าง และจ้องเข้มไปยังที่มาของเสียง เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเข้ามา และแล้วภาพของเจ้าของเสียงก็ปรากฏออกมาในความมืดสลัวสลัว ผมรู้สึกโล่งอกไปเปาะหนึ่ง เพราะสิ่งที่ผมเห็นคือชายคนหนึ่งกำลังเดินตรงมาหาผม สวัสดีครับ นั่นใครครับ ผมทำใจดีสู้เสือ ตัดสินใจทักทายออกไปก่อนเพื่อยั้งความเป็นมิตร อยู่ตรงนี้นี่เอง ชายคนนั้น พูดตอบกลับมา คราวนี้ผมรู้สึกโล่งเหมือนยกภูเขาออกจากอก เพราะรู้แน่ๆ ไม่ว่า เอ่อ ว่าไม่น่าจะมีอันตรายอะไร ชายคนนี้มีท่าทีและน้ำเสียงเป็นมิตร รูปร่างไม่สูงนัก อายุน่าจะราวประมาณ ห้าสิบ ปี เพราะผม ขอเขาเริ่มมีสีขาวขาวเทาๆแล้ว สวัสดี เขากล่าวทักทายกลับมา เธอน่าจะเดินตรงอีกสักหน่อยนะ แค่พ้นราวป่าข้างหน้าก็จะมี เอ่อ ก็จะถึงบ้านของฉันแล้ว เขาพูดทำนองว่า คำ ทำนองแบบต่อว่านิดๆ อ่า นะครับผม ฉันรอเธออยู่นะ แต่พอเห็นว่าเธอจะนอนตรงนี้ ฉันเลยต้องรีบเดินตามมา เขาย้ำ คุณรู้หรือว่า คุณรู้เหรอครับว่าผมกำลังจะเดินทางมา ผมถาม รู้สิ เขาตอบ เมื่อเช้านี้ คนเฝ้าประตูเขาแจ้งฉันว่าเธอจะมาที่นี่ ชายคนนั้นตอบ ใครนะครับ ผมถาม ก็คนที่เธอเพิ่งเจอเขามาเมื่อเช้าสายวันนี้ไงล่ะ เขาตอบ คุณหมายถึงมินนะ หรือครับ ผมย้ำ ใช่ เขาบอกคุณอย่าง ผมกำลังจะถามเขาต่อ แต่ก็นึกขึ้นมาได้ว่าพวกเขาคงใช้ภาษาจิตกัน ภาษาจิตไม่มีปัญหาเรื่องระยะทาง แค่กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนก็สามารถสื่อสารกันได้ เขาอธิบายถึงสิ่งที่ผมกำลังคิด ไป เดินไปที่บ้านของฉันก่อนกันก่อนดีกว่า เขาชวน ที่จริงฉันก็ส่งโทรจิตบอกเธอแล้วนะ ว่าให้เดินมาอีกหน่อยๆ เธอได้ยินที่ฉันพูดไหม ชายคนนั้นพูด ไม่แน่ใจครับ ผมแค่รู้สึกว่าน่าจะมีที่ที่ดีกว่าที่อยู่ข้างหน้า ผมตอบ แต่เธอก็ไม่เชื่อความคิดนั้นใช่ไหม เขาพูด ก็ผมเห็นว่าตอนนี้มันมืดแล้วนี่ครับ แล้วก็รู้สึกว่าข้างหน้าจะเจออะไรด้วย ผมตอบ ปัญหาของคนบนโลกของเราก็อย่างนี้นี่แหละ มักจะไม่เชื่อความคิดที่ผุดขึ้นมาจากข้างใน เดี๋ยวนะครับ ที่คุณบอกว่าคนในโลกของเรา คือหมายถึงโลกของคุณหรือโลกของผมครับ ผมถาม อ๋อ ฉันขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะ เขาพูดพร้อมกับเดินทางไปเรื่อยๆ ฉันชื่อโยชิดะ ที่จริงฉันก็คือคนโลกเดียวกับเธอนั่นแหละ ฉันเป็นทหารของประเทศญี่ปุ่น และเป็นนักบิน ฉันอายุที่นี่ได้ประมาณ เจ็ดสิบหก ปีแล้ว เขาพูด คุณเป็นคนญี่ปุ่นแล้วทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ล่ะครับ ผมรู้สึกเหมือนได้เจอเพื่อนสนิท ฮ่าฮ่าฮ่า ฉันก็รู้สึกว่าได้เจอเพื่อนสนิทเหมือนกัน เขาตอบอารมณ์ดี เหมือนว่าเขาจะได้ยินสิ่งที่ผมคิด ตอนแรกที่ฉันมาก็ไม่รู้หรอกว่าฉันมาที่นี่ได้อย่างไร เพิ่งมารู้ตอนหลังว่าฉันเข้ามาจากประตูระหว่างดาว แต่ประตูที่ฉันได้มาไม่ใช่ประตูดาว เอ่อ ไม่ใช่ประตูเดียวกับที่เธอมานะ ฉันเข้ามาจากประตูกลางทะเล เขามาพร้อมกับเครื่องบินของฉันทั้งลำเลย โอ้โห น่าตื่นเต้นจัง คุณเล่าประสบการณ์ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ ผมเคยฟัง ผมเคยได้อ่านได้เจอเรื่องราวทำนองนี้อยู่หลายครั้ง ที่นี่มีเครื่องบินหรือเรือรบหายไปจากจอเรดาร์ และเคยสงสัยเหมือนกันว่ามันน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า ไม่คิดว่าวันนี้จะได้มาเจอบุคคลที่มีประสบการณ์นั้นจริงๆ ตอนนั้นฉันอายุประมาณ ยี่สิบเก้า ปี เป็นทหารกองบินญี่ปุ่น วันนั้นฉันจำได้ว่า จำได้แม่นยำว่า คือวันที่ สี่ ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพราะเป็นวันแรกที่ฉันขับเครื่องบินรบรุ่นใหม่ล่าสุด Mitsubishi เอ หก เอ็ม Zero ภารกิจของฉันคือบินคุมกัน การเคลื่อนย้ายกำลังพลมุ่งหน้าสู่เกาะฮาวาย ซึ่งช่วงนั้นที่จริงจักรวรรดิญี่ปุ่นกำลังอยู่ในระหว่างการทำสงครามกับประเทศ กับประเทศจีน แต่ก็ไม่รู้ว่าคราวนี้ทำไมถึงได้กลับด้านกันคนละทิศ มุ่งหน้าสู่มหาสมุทรแปซิฟิกไปในทางหมู่เกาะฮาวาย ฉันรู้แค่ว่าภารกิจของฉัน คือบินคุ้มกัน กองเรือรบจำนวนหนึ่ง ซึ่งประกอบไปด้วยเรือพิฆาตหลายลำ หลายสิบลำ เรือบรรทุกเครื่องบินทิ้งระเบิดจำนวนมากเท่านั้น แต่ภารกิจหลักไปทำอะไรฉันไม่รู้ แต่เดาว่าต้องมีการปะทะกันครั้งใหญ่เกิดขึ้นอย่างแน่นอน ที่จริงไม่รู้ว่าเหตุการณ์ต่อจากนั้นเป็นอย่างไร เพราะในวันนั้นระหว่างที่ฉันกำลังบินลาดตระเวนอยู่ห่างจาก เอ่อ ขบวนเรือพิฆาตประมาณ สิบห้า ไมล์ และอยู่ห่างจากเกาะโตเกียว ไปในทางตะวันออกเฉียงใต้ประมาณ หนึ่งร้อย ไมล์ ฉันก็มีวิทยุรายงานไปยังกองบินที่กำลังมุ่งหน้าทางทิศตะวันออกว่าฉันอยู่ในตำแหน่งที่ เจ็ด นาฬิกาของกองบินระยะห่าง สิบห้า ไมล์ สักครู่ก็ได้ยินเสียงวิทยุจากกองเรือตอบกลับมาว่ารับทราบ จากนั้นฉันก็รายงานสภาพอากาศทั่วไป แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีสภาพอากาศแปรปรวน ท้องฟ้าปิด มีเมฆฝนอาจเกิดพายุฟ้าฝนคะนองโปรดระมัดระวัง ฉันรายงานสภาพอากาศตามที่ฉันเห็นในตอนนั้น กองเรือสภาพอากาศ แจ่มใสท้องฟ้าโปร่ง คุณลองเช็คพิกัดดูอีกที คิดว่าคุณอยู่ในตำแหน่งเจ็ดนาฬิกา ห่างออกไปจากเราสิบห้าไมล์จริงหรือ เพราะที่นี่ท้องฟ้าโปร่งมาก และในระยะรัศมียี่สิบไมล์นี้ไม่มีเมฆฝนเลย เสียงจากวิทยุกองเรือตอบกลับ ฉันก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกัน เลยลองเช็คพิกัดดู แต่ทุกอย่างก็ดูปกติดี ทันใดนั้นฉันก็ได้ยินเสียงฟ้าแลบเปรี้ยง เปรี้ยง ปร่างปร่าง เหมือนกับสายเสียงสายฟ้าก่อนจะผ่าลงมาตรงนั้น ฉันคิดในใจว่าฉันโดนฟ้าผ่าลงมารากเครื่องบินคงแย่แน่ๆ เพราะเสียงมันใกล้มาก วินาทีนั้นฉันจับคันบังคับแน่น หักคอในท่าเตรียมพร้อม เพราะคิดว่าต้องโดนฟ้าผ่าอย่างแน่นอน ผมก็ได้ยินเสียงแบบนั้นเหมือนกันครับ ผมพูดแทรกขึ้นมาระหว่างที่เขากำลังเล่าประสบการณ์เขาไปในประตูระหว่างดาว เวลาผ่านไปหลายวินาที ฟ้าก็ยังไม่ผ่าเสียงเปรี้ยงๆนั้นหายไปแล้ว แต่คราวนี้มีปัญหาใหม่เกิดขึ้น เข็มทุกเข็มที่อยู่ตรงหน้าผม ปัดตีขึ้นตีลง ช่องที่เป็นไฟฉุกเฉินเตือนบนแผงหน้าปัดโชว์หมดทุกดวง จอเรดาร์ดับมืด เสียงวิทยุสื่อสารมีแต่เสียงดังแลบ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 สลับกับเสียงต่ำไปมา เครื่องบินของฉันมีอาการสั่นเหมือนรถที่กำลังวิน เอ่อ วิ่งบนถนนแบบขรุขระขรุขระ มันเป็นอยู่ประมาณ สิบ วินาที ฉันรวบรวมสติและมองไปรอบๆ คิดในใจว่า ทำยังไงดี ทำยังไงดี ตอนนี้ภาพที่ฉันเห็นภายในห้องเครื่องกลายเป็นหมอกสีขาวแทนเมฆฝนสีดำไปแล้ว เข็มที่หน้าปัดและไฟสัญญาณเริ่มกลับสู่สภาวะปกติ เสียงสูงต่ำในวิทยุสื่อสารหายไป เปลี่ยนเป็นความเงียบสนิทแทน จอเรดาร์กลับมาทำงานเหมือนเดิม แต่ผิดไปก็คือไม่มีวัตถุใดๆเคลื่อนที่อยู่ในรัศมี หนึ่งร้อย กิโลเมตรของฉันเลย เมเรดา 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 เรียกกองเรือเมเรดา เมเรดา ตอนนี้ คิว อาร์ เอ็ม ตอนนี้ คิว อาร์ เอ็ม ฉันวิทยุแจ้งไปยังศูนย์ด้วยรหัสว่ามีคลื่นรบกวน ฉันวิทยุเรียกออกไปหลายสิบหลายรอบ แต่ก็ไม่มีเสียงใดตอบกลับมาสักรำ สักเสียงเดียว ถึงตอนนี้ฉันได้รู้สึกถึงความกลัวสุดจะรู้สึกถึงความกลัวจนสุดขีด แม้ว่าฉันจะเคยผ่านการฝึกฝน ฝึกซ้อมในกรณีฉุกเฉินมาแล้ว หลายรูปแบบ แต่ก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่เป็นครั้งนี้ เป็นเหมือนครั้งนี้ เครื่องบินทำงานปกติ จอเรดาร์ทำงานปกติ ทุกอย่างดูเป็นปกติ มีอย่างเดียวที่ไม่ปกติคือ ไม่มีใครอยู่รอบข้างฉันเลย และในวินาทีถัดมา เครื่องบินของฉันก็พ้นออกจาก พ้นออกมาจากกลุ่มหมอกสีขาว ทันใดนั้นท้องฟ้าก็กลับกลายมาเป็นสีฟ้าสดใส มีเมฆฝอยสีขาวเรียงกันแบบห่างๆ บรรยากาศรอบๆแจ่มใส และเมื่อฉันหันกลับไปมองข้างหลัง ก็ไม่มีพบร่องรอยเมฆฝน หรือหมอกสีขาวหรือเมฆฝนอย่างที่เพิ่งเจอมาเลย แม้แต่น้อย ฉันยังคงบังคับเครื่องบินให้บินต่อไปเรื่อยๆ คิดว่าอาจจะมีคลื่นรบกวน เลยทำให้ไม่สามารถติดต่อใครได้ หากบินในระยะห่างจากจุดนี้อีกสักระยะก็คงกลับคืนสู่สภาวะปกติ แต่ก็ไม่มีไม่เป็นอย่างที่คิด ฉันบินตรงไปเรื่อยๆ กลางทะเลด้วยความเร็ว สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บินไปเป็นชั่วโมง ชั่วโมง ก็ไม่มีใครได้ยินข้อความที่ฉันส่งข้อความได้สักคน ด้วยความสงสัย ฉันจึงตั้งตัดสินใจเปลี่ยนคลื่นวิทยุดูโดยไม่สนใจว่าจะเป็นคลื่นความถี่ฝ่ายตรงศัตรูหรือไม่ และมันก็ทำให้ฉันตกใจหนักมากยิ่งขึ้น เมื่อทุกๆคลื่นความถี่ที่ปรากฏนั้นไม่มีสัญญาณตอบกลับมาเลย ที่จริงเหมือนไม่มีใครใช้วิทยุพวกนี้ด้วยซ้ำ ทุกคลื่นไม่มีการสนทนา ไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ มีแต่ความเงียบ ตอนนั้นฉันรู้สึกกลัวมาก แต่ในแต่ไม่ได้กลัวเรื่องการผ่านเข้ามาในโลกคู่ขนานนะ เพราะฉันไม่รู้ แต่กลัวว่าฉันอาจจะเข้าไปในเขตของศัตรูโดย อ่า แบบว่าโดนยิงตก กลัวจะโดนยิงตก เพราะเครื่องบินบนเครื่องบินของฉันไม่ได้บอกอะไรแก่ฉันเลย ฉันเหมือนคนตาบอด แล้วในที่สุดก็เห็นแผ่นดิน ที่จริงฉันไม่รู้สึกดีใจเท่าไหร่ที่เห็นแผ่นดิน เพราะการเข้าไปในแผ่นดินโดยไม่รู้ว่าคือที่ไหนนั้นอันตรายมากกว่า ฉันอาจจะโดนข้อหารุกล้ำน่านฟ้าก็ได้ ฉันจึงตัดสินใจส่งข้อความไปในวิทยุเพื่อขออนุญาตลงจอดฉุกเฉิน แต่ก็เช่นเคย ไม่มีเสียงใดๆตอบกลับมา ฉันบินไปเรื่อยๆเพื่อมองหาที่ที่จะใช้เป็นสนามบินชั่วคราว ฉันลดระดับเพดานต่ำลงมาเพื่อวนหา แต่แล้วก็ได้ตำแหน่งที่น่าจะพอลงจอดได้ มีมันมีสัญลักษณ์เป็นทุ่งหญ้าโล่งเตียง และมีความกว้างพอสมควร การลงจอดครั้งนี้คือการบินครั้งสุดท้ายของฉัน เพราะเครื่องบินเสียหายเกือบทั้งลำ ปีกหักไปครึ่งข้าง เกิดกาเกิดจากล้อข้างหนึ่งตกลงจนทำให้ปีกเอียงไปฟาดกับพื้น ล้อหักทั้งสองข้าง แต่โชคดีที่ฉันไม่ได้รับการบาดเจ็บแต่อย่างใด ทุกวันนี้เครื่องบินลำนี้ก็ยังอยู่ที่เดิม อยู่ที่ไหนครับ ผมถาม อยู่ห่างจากบ้านของฉันน่าจะประมาณสองร้อยกิโลเมตร เขาตอบ ฉันเคยไปดูมาครั้งหนึ่งเมื่อสามสิบปีก่อน ตอนนี้คุณอายุเท่าไหร่แล้วครับ ผมถาม อ๋อ ฉันมาที่นี่ตอนอายุ ยี่สิบเก้า ปี มาอยู่ที่นี่ได้ เจ็ดสิบหก ปี เป็นเท่าไหร่แล้วล่ะ เขาบอกข้อมูล อ๋อ หนึ่งร้อยห้า ปีครับ คุณอายุ หนึ่งร้อยห้า ปีแล้วหรือเนี่ย ตอนแรกผมก็เดาได้ว่าน่าจะประมาณ ห้าสิบ ปีนะครับ ผมประเมินดูจากรูปร่างภายนอกและความคล่องตัว จริงหรือ นี่ฉันอายุ หนึ่งร้อยห้า ปีแล้วหรือ เขาเองก็รู้สึกแปลกใจไปเหมือนกัน ถ้าเธอไม่ถาม ฉันก็ไม่รู้นะเนี่ย ฉันอยู่ที่นี่แบบเพลินๆ แล้วฉันเองก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองแก่ด้วยนะ ครับผมก็ขอบพระคุณข้อความทุกข้อความนะผมนะผมจะรับมาต่อบทต่อไปกำลังสนุกสนานเลยและผมก็หวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับพี่ทุกท่านไม่มากก็น้อย หากข้าพเจ้ากล่าวออกไปทำให้พี่ทุกท่านฟังแล้วเกิดความไม่เข้าใจ ไม่กระจ่างแจ้งกราบเป็นวรบรมครูครูบาอาจารย์ทุกพระองค์ประสิทธิเสริมเติมปัญญาให้กับตัว ให้กับตัวพี่ๆทุกท่านฟังแล้วเกิดความกระจ่างแจ้งเจริญสุขเจริญธรรมขอบพระคุณครับ